กระถินเนี่ยเดี๋ยวพอแมคโครเข้ามาให้ฝักออกไปเลย ต้นนู้นก็กระถินนี่ กระถินสามต้น
อ๋อนี่งิ้วมั้ง
นิวใช่ไหม
ใช่ป่ะมีหนามนี่
ใช่ อ่า
ปลูกต้นอะไรบ้างจำไม่ได้แล้ว
พยุง ไม่ทีแรกแม่เอาพยุงมาปลูกให้หมดเดี๋ยวต้นสวยแล้วไหมนะดูเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ต้นเนี้ยเหรอ
นี่ต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ย
อ๋อ
พยุง สองต้นใช่ไหมพี่ นี่ฮะ ต้นนี้พยุงไหมพยุงเนี่ย
ไม่กะปลูกพวกต้นแบบให้นกกิน <laughs> ไม่ได้ปลูกไม้ยืนต้น
โอ้
ก็ต้นใหญ่แล้วนะสิบปี
เนี่ยพยุงนะต้นเบิร์
เออ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่ตัวเนี้ยพยุงเนี่ยไม้พยุงเนี่ย
โอ้ต้นใหญ่แล้วเนาะ
อืม เนี่ยตัวเนี้ยเหมาะ